สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่ซบบิ๊กทีมผู้ดีหรือลุยต่างแดน ฟันธงนะครับ3ทีมยักษ์ใหญ่ที่มีลุ้นในการดึงตัวแฮร์รี่เคนไปร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ ก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าคนเก่งของท็อตแนมสเปอร์คือตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของโลกณเวลานี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าตัวนะครับยังไม่มีเหมือนใครๆเขาคือความสำเร็จเรื่องถ้วยแชมป์นั่นเองซึ่งบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่แฮร์รี่เคนต้องคิดถึงเรื่องการย้ายทีมและก็มีแนวโน้ม ที่จะเกิดขึ้นหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยหลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับมาจาก The Athletic ว่ากัปตันทีม ชาติอังกฤษในวัย 27 ปีนี้มีแผนการที่จะย้ายออกจากค่ายไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์ ซึ่งถ้าหากต้นสังกัดไม่ได้ลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ และล่าสุดนะครับ Daily Star สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษได้มีการวิเคราะห์โอกาสถึง3สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์แมงต่างมีข่าวอยากได้ตัวแฮร์รี่เคนไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ เราเริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชัดเจนอยู่นะครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นกองหน้าตัวจบสกอร์ซึ่งเอดิสันคาวานี่ที่มีแววนะครับว่าจะไม่อยู่ต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนอองโตนี่มาซิยาลฟอร์มตกอย่างแรงในฤดูกาลนี้ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดหรือเมสันกรีนวูดก็ยังไม่ตอบโจทย์ หากเราจะพูดถึงกองหน้าแบบสไตรเกอร์ดังนั้นกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนนี่แหละครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมากสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งอย่างไรก็ตามคงเป็นเรื่องยากสักหน่อยนะครับที่สเปอร์จะยอมเสียอาวุธหนักของพวกเขา ไปให้กับสโมสรคู่แข่งในลีกต่อให้ได้เงินจำนวนมหาศาลก็ตามนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ Daily Star เขาก็ได้ฟันธงว่ามีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปนั้นมีอยู่เพียงแค่5คะแนนจากคะแนนเต็ม10นะครับ ทีมที่2นะฮะนั่นก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยการที่ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรอย่างเซอร์คิโอ อาเกโรกุนนะครับกำลังเตรียมโบกมือลาอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังหมดสัญญา หลังจบฤดูกาลนี้แล้วนะฮะทำให้เรือใบสีฟ้าจำเป็นจะต้องมองหาดาวยิงระดับ World Class เข้ามาแทนที่ และแฮร์รี่เคนนี่แหละก็คือกองหน้าที่อยู่ในเกรดเดียวกันซึ่งจากกระแสข่าวที่มีออกมานั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความสนใจที่จะคว้าแฮร์รี่เคนเช่นเดียวกันแต่ถ้าว่าเป้าหมายเบอร์หลักๆเบอร์หนึ่งของพวกเขาก็คือเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงเครื่องจักรสังหารของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวัย 20 ปีที่ทั้งหนุ่มกว่าและอาจจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าแฮร์รี่เคนอีกด้วย ฉะนั้นเดลี่สตาร์นะครับก็ได้ฟันธงหรือว่ามองถึงโอกาสในการย้ายทีม ที่แฮร์รี่เคนจะย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดย อยู่ที่ 3-10 โดยให้เหตุผลว่าแมนซิตี้นั้นจะไปเน้นที่คนอื่นมากกว่านะครับ ทีมที่ 3 ปารีสแซงต์แชร์แมง นี่คือสโมสรที่ครองความยิ่งใหญ่ในโลกลูกหนังฝรั่งเศสมาตลอดเกือบ 10 ปีหลังสุดนะครับแถมมีศักยภาพสูงมากพอที่จะชิวถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้อีกด้วยดังนั้นหากต้องการความสำเร็จในเรื่องของถ้วยรางวัลแล้วก็เปเชนี่แหละถือเป็นทางเลือกที่ดูดีมากๆสำหรับแฮร์รี่เคนขณะเดียวกันยอดทีมในกรุงปารีสก็มีกำลังเงินมากพอที่จะทุ่มเงินซื้อตามที่สเปอร์ต้องการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากพวกเขาได้เงินก้อนโตจากการขายคีเลียน เอ็มบัปเป้หลังจบฤดูกาลนี้และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือปัจจุบันเปเชมีกุนซือที่ชื่อมาริจิโอ โปเปชิโนซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีมไก่เดือทองคุมทัพอยู่เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่แฮร์รี่เคนอยากจะย้ายมาร่วมงานกับพอร์ตอีกครั้งนะฮะ ซึ่งเดลี่สตาร์เขาก็ได้ฟันธงว่ามีโอกาสมากถึง7-10นะฮะ ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่ดูมีลุ้นมากที่สุดใน ทีมที่กล่าวมานี้นะฮะ แต่ละทีมไม่ธรรมดา3โคตรสโมสรล็อกเป้าคว้าตัวเจสซี่ลินการ์ด เนื้อหอมสุดๆตอนนี้สื่อดังระดับโลกได้ตีข่าวสุดช็อกนะครับเมื่อมีการเปิดเผยรายชื่อ3สโมสรใหญ่นะฮะในลีกยุโรปซึ่งจับตาสถานการณ์ของเจสซี่ลินการ์ด อย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะนักเตะกำลังฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อต้นปีนี้ โดยเมื่อเจสซี่ลินการ์ดนะครับกองกลางฟอร์มฮอตของเวสต์แฮมกำลังกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมโดยมีหลายสโมสรชั้นนำอย่างเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงและอินเตอร์มิลานสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทัพจากการเปิดเผยของ ESPN ซึ่งเป็นสื่อชื่อดังระดับโลก โดยดาวยิงวัย 28 ปีย้ายจาก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์มาเล่นกับทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับสัญญายืมตัวนะฮะจนจบซีซั่นนี้ โดยเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อซัดไปถึง 8 ลูกแล้วนะครับจากลงเล่นแค่ 9 เกมเท่านั้นและด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทำให้เขากลับไปติดทีมชาติอังกฤษเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองโดยลินการ์ดนะครับยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในเกมล่าสุดที่ซัด2ประตูช่วยทัพเดอะฮัมเมอร์เฉือนสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-2 นะฮะในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วและด้วยผลงานที่ร้อนแรงแบบเกินห้ามใจทำให้มีรายงานนะครับว่า ESPN Sport บอกว่าทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเฝ้าติดตามสถานการณ์ของดาวเตะเลือดผู้ดีรายนี้อย่างใกล้ชิดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมดูเหมือนจะอยากที่จะเซ็นสัญญากับลินการ์ดมากๆแบบถาวรเช่นเดียวกันและจากนักเตะมีส่วนสำคัญในการนำทีมยึดอันดับที่ 4 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีแต้มนำหน้าเชลซี1คะแนนและเหนือกว่าลิเวอร์พูล3แต้มซึ่งส่งผลให้ทีมมีลุ้นคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้านะครับ โดยทีมที่ให้ความสนใจมีทีมดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็มีเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงอินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหต้องติดตามสถานการณ์ว่าลินการ์ดจะไปอยู่กับทีมไหนนะฮะโอ้โหสุดติ่งจริงๆนะฮะเจสซี่ลินการ์ด กลายเป็นคนละคนเลยนะครับหลังจากที่อยู่กับแมนยูเป็นได้แค่อย่างอะไรนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 13 เมษายนนะครับเนื่องจากข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีน้อยนิดนึงนะฮะในช่วงเช้าเนื่องจากว่าเพิ่งแข่งมาเมื่อวันที่แล้วนะครับโดยเป็นการเอาชนะท็อตแนมสเปอร์ไป3-1ซึ่งก็มีดราม่าหลังเกมมาหลายๆอย่างให้ได้พูดคุยกันนะครับ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกต่อไปนะฮะจะไปเล่นในศึกยูโรปาลีกซึ่งเป็นนัดที่2นะครับ โดยจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของกรานาดาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 2ฉะนั้นแล้วนะครับรอบ8ทีมสุดท้าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกุมความได้เปรียบกรานาดาอยู่ค่อนข้างเยอะโดยชนะมาก่อน2-0นะครับก็จะเป็นการ rotation นักเตะที่จะลงสนามในนัดนี้อาจจะเป็นการเก็บตัวสำรองบวกกับตัวจริงลงเล่นนะครับฉะนั้นก็จะได้มีโอกาสที่นักเตะอย่างอเล็กซ์เตลิส เอริกไบยี่หรือแม้แต่กระทั่ง ดอนนี่ฟานเดเบกจะได้ลงสนามนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับแล้วกลับพบกันใหม่สวัสดีครับ